จะปล่อยตรงไหนก็ได้ครับ อ๋อ UA ตายนะครับ เรียบร้อย headshot มันแฟกี้ยังไงครับช็อตนี้ ตายครับแก๊กฝันดี headshot เรียบร้อย headshot มันแฟกี้โอเครอเขา dash มานะครับโอเคดักร่างเงาตายครับ จบปะโอเคตายทางยังไงครับช็อตนี้โอเคตายครับ หยานตายครับเรียบร้อย ก็พยายามมอง map ไว้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมูหลาดเขาแหลมมากเลยนะตายครับ เรียบร้อย โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Tulen แบบชิลๆนะครับผมแบบว่าแบบไม่คิดเยอะครับประมาณนั้นนะครับผมมาดูกันนะผมว่าเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะครับ โอเคเวลาเล่น Tulen ป่านะครับพยายามอัพ skill 2ก่อนนะครับหรือ Tulen กลางเราก็ต้องอัพ skill 2นะครับเพราะว่า skill 2เนี่ยช่วงต้นเกมดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วเวลาเราฟาร์มครับพยายามมายืนหลัง buff ฟ้านะครับแล้วก็กดตีภายใน30วินะครับเพราะว่า30วิเนี่ย buff ฟ้าจะขึ้นพอดีนะครับแล้วเราก็ใช้ skill 2ข้ามมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยทำเหมือนที่ผมทำอะครับแล้ว Thunderclap ก็จะขึ้นพอดีนะครับถ้าเราใช้ครบประมาณ3ครั้งนะครับ skill 2โอเคครับแล้วก็พยายามปา skill 1ยัดหน้าไปนะครับ ยิ่งใกล้ยิ่งแรงนะครับอารมณ์เหมือนแวนเอนจอยครับ ulti ของมันนะครับ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งแรงนะครับแถมได้ stack เยอะด้วยนะครับ โอเคเราก็จะไป เลนกลางต่อนะครับเพราะว่าเราต้องไปแท็ก creep เลนกลางอยู่แล้วนะครับผมป่า โอเคครับผมแล้วก็ดูก่อนนะครับว่าเขามีกี่ตัวโอเคเขามี3ตัวนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์เร็วที่สุดนะครับ โอเคนะครับเคลียร์เสร็จแล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับ แล้วก็พยายามมอง map ไว้นะครับท่านผู้ชม โอเคผมก็จะฟาร์ม buff แดงไปก่อนช็อตนี้ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับช็อตนี้ ค่อยๆฟาร์มครับ โอเคครับเหมือนโอเมนจะโดนมูลาดนะครับตอนนี้ผมก็เก็บ stack มาเลยครับถ้ามูลาดไม่กลับโดนโอเคมูลาดกลับนะครับ เหมือนเขาน่าจะเห็นผมหรือเปล่า ถ้าเมื่อกี้นี้ผม ถ้าผมถึงตัวมูลาดยังไงมูลาดก็ตายนะครับเมื่อกี้ แต่มูลาดเขาจะมี ตัวละครเขาจะมี skill หลบเยอะนะครับ ถ้าผม ulti ปุ๊บผมก็จะเดินตามเขาต่อนะครับเพราะว่าเขาอาจจะ skill 2หลบเรานะครับเพราะว่าเขามี skill หลบนะครับ แบบถ้าเป็นตัวแบบอย่างเช่นยุ้ยอย่างเงี้ยถ้าเลือดเขาน้อยผม ulti ปุ๊บผมก็ไม่เอาตัวเข้าไปสุดนะครับแต่ถ้ามูลาดเนี่ยผมจะเอาตัวเข้าไปสุดนะครับเพราะว่าเขามี skill หลบ โอเคครับช็อตนี้ผมได้ Thunderclap ผมขึ้นแล้ว ค่อยๆเล่นครับโอเคหยานน่าจะตายครับช็อตนี้ตายครับ เรียบร้อยครับ ช็อตนี้เราก็เอามังกรต่อเลยนะครับ พยายามมอง map ไปนะครับ นี่เราก็เอามังกรต่อเลยครับ เนี่ยปา skill หนึ่งใกล้ๆนะครับ มันจะได้เขาเรียกว่าจะได้ stack นะครับ จะได้ stack เยอะ ได้3 stack เลยนะครับ skill หนึ่งถ้าปาใกล้ๆผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เวลาเล่น Tulen นะครับ พยายามเล่นกับ Thunderclap ไว้นะครับ เรียบร้อยโจ๊กเกอร์โดนนะครับ เฮ้ยมูราดเลือดน้อยว่ะ อยากเล่นกับมูราดจริง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเหมือนเขาจะเอามังกรนะครับช็อตนี้ โอเคหยานน่าจะตายครับ เพื่อนเข้าไปอย่างนั้น ตายครับ เรียบร้อย อุ้ยผมไม่ถึงอะ ถ้าผมมี skill 2 dash ไปนี่ก็คือแบบน่าจะโดนผมต่อนะครับ แต่ช็อตนี้เราต้องถอยนะจริงอะ
กำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เฮ้ยถอยเพื่อนถอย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 
ถอย
อ๋อโอเมนเล่นนะครับช็อตนี้เล่นกับมูราด ยังไงครับช็อตนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคครับถอยเถอะเชื่อผม เอาจริงช็อตนี้เราต้องถอยนะเนี่ย ลึกเกินมันไม่ดีนะครับ เห็นไหมถ้าเราบวกต่อเมื่อกี้ก็คือเราอาจจะโดนหยานเก็บหมดเลยก็ได้นะครับเพราะเลือดฝั่งเราก็น้อยเหมือนกัน แต่ช็อตเมื่อกี้นี้ก็ เรา ตัดสินใจก็ตัดสินใจยังไงก็เล่นอย่างนั้นเลยครับ ช็อตเมื่อกี้นี้ก็คือแบบผมถอยแล้วนะเพราะผมเห็นเพื่อนบวกผมก็เลยเดินไป ต่อนิดนึงเผื่อได้เล่นต่อนะครับประมาณ ถ้าเราตัดสินใจไปไหนก็ตัดสินใจไปเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปลังเลนะครับ อย่างเช่นแบบเอามังกรเพื่อนบวก ก็คือถ้าเราตัดสินใจเอามังกรแล้วก็เอาไปก่อนเลยก็ได้ครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมเล่นแบบนี้นะ ถ้าแบบตัดสินใจไปไหนก็ ตัดสินใจไปเลยครับ โอเคแล้วก็บัฟฟ้าต่อนะครับช็อตนี้ เอาเหมือนโจ๊กเกอร์ผมจะโดน เอายังไงครับช็อตนี้ ตายครับน่าจะตายสักตัว อุ้ยโอ้โห skill หนึ่งไม่ติด โอ้โหพยายามเข้ามาลำนี้เรียบร้อยตายครับ เมื่อกี้ผมน่าจะโดน skill หนึ่งของแก๊กนะครับผมเลยกด skill หนึ่งไม่ติดนะครับ นี่ครับผมก็จะพยายามเล่นกับ Thunderclap ไว้นะครับโอเคมูราดตายนะครับแบบนี้ถ้าผมไปถึงก็คือมูราดตายเลยนะครับ แต่มูราดเขาอาจจะมี skill หลบเรานะครับท่านผู้ชมโอเครอเขา dash มานะครับโอเคดักร่างเงาตายครับ หลบปะโอเคตายครับ เขาไม่น่าจะมี skill 2หลบนะครับ ที่จริงมูราดเขาจะไม่ตายง่ายๆแบบนี้นะเอาจริงๆ เขาจะมี skill หลบนะครับแต่ว่าคนนี้เขาไม่น่าจะมี skill หลบนะครับ โอเคแล้วก็มาเคลียร์ creep เลนกลางต่อแล้วเราก็ ตีป้อมนะครับแต่ก็เหมือนเขาก็น่าจะมากัน โอเคยูเอะจะตาย ที่ผมไม่เอาป้อมก็คือผมไม่มี damage ตีป้อมนะครับ ตีป้อมไปก็อาจจะไม่แตกนะครับท่านผู้ชม เรามาทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่นเอามังกรอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคสวยผมได้อาโกนี่แล้ว ต่อไปผมก็จะออกเป็นคาถาแวมไพร์เลยนะครับเพราะว่าคาถาแวมไพร์เนี่ยจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรจะช่วยแบบ จะช่วยดูดเลือดนะครับประมาณนั้น Tulen ขาดไม่ได้เลยนะครับแบบเวลาเลือดน้อยปุ๊บเราก็มาดูดเลือดจาก creep ป่าเรา creep lane อะไรเงี้ยครับมันจะดูดดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม Tulen นี่คือขาดกับแบบคาถาแวมไพร์ไม่ได้เลยนะครับ ต้องออกนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าคาถาแวมไพร์กับ Tulen นี่ก็คือแบบเหมาะสมกันมากนะครับ ต้องออกทุกเกม ต่อให้เป็น Tulen เลนกลางยังไงก็ต้องออกนะครับ เอายังไงครับช็อตนี้ลิกเตอร์จะงัดหรือเปล่าเพื่อน เกมก็จะขโมย buff ฟ้าเขาเลยนะครับ ขโมยได้ก็ขโมยนะครับช็อตนี้เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเล่นนะครับช็อตนี้ แล้วก็พยายามเก็บ stack ไว้นะครับ ตายปะเรียบร้อยตายครับ ช็อตเมื่อกี้เราก็กด Thunderbird ไปเลยนะครับไม่ต้องไปกดค้างแล้วก็เล็งนะครับแบบให้มันสุ่มเอาครับ เพราะว่า Thunderbird มันจะเล็งตัวที่แบบเลือดน้อยๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็กด ยิงไปมั่วๆเลยครับช็อตเมื่อกี้เขาน่าจะโดนเผาหรือเปล่าเขาไม่น่าจะตายเพราะ ulti นะครับน่าจะโดนอากูนี่เผาตาย โอเคแล้วก็ตอด ไปครับสักตัวเอ้ยหูย ถ้ายูเอะถ้ายูเอะไม่มี ulti หลบเมื่อกี้ก็น่าจะตายนะครับเมื่อกี้เขา ulti หลบแล้วก็อยู่หลังฮายาเตะครับฮายาเตะก็รับแทนเลยเมื่อกี้ แต่เขาก็เกือบตายนะครับ เอายังไงครับช็อตนี้ เฮ้ยมูราด
What is mortal peril to me?
โอเค Tulen เนี่ยจะแพ้ตัวที่แบบ burst แรงๆนะครับ burst เราแบบ burst ตัวที่แบบ burst Tulen แรงๆนะครับอย่างเช่นลิงอะไรเงี้ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
พวกตัวหายตัวไอ้พวกแบบหายตัวแบบ Tulen ไม่ค่อยเห็นตัวประมาณนั้นนะครับ เอายังไงโอ้โห UA ตัวนี้มันตอดไม่หยุดเลยวะ เดี๋ยวผมจะพยายามเอา UA นะครับ UA นี้เอาไม่ยากหรอกนะครับผมแต่เราต้องมี Thunderclap เฮ้ยเฮ้ยมูราดเกือบโดนตวัดนั้นนะเมื่อกี้นะ เวลามูราด ulti เนี่ยมันก็สามารถขัดได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่มี skill ขัดไง Tulen มันไม่มีแบบ ไม่มี CC นะครับไม่มี stun อะไรเงี้ยครับ โอเคแล้วก็พยายามเก็บ stack นะครับเอาจริงช็อตนี้เราต้องเอา dark แต่ว่าเหมือนเพื่อนจะเอาป้อมบนนะครับ เอาเรียบร้อยโดนดึงครับ มูราตายนะ ตายปะ เออโดนจรวดไป โอ้โหแต่ถ้ามูราตาย ulti ผมนี่แบบหล่อเท่เลยอะโอเคนะ แต่โดนโจ๊กเกอร์แย่งซีน ไม่เป็นไรครับ ถือว่าช่วยๆกัน โอ้ยผมก็ยังไม่หายเป็นไข้เลยท่านผู้ชม <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ โอเคแล้วก็มาเอา dark ต่อเลยนะครับช็อตเนี้ย ไม่เอา dark ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอา dark ตอนไหนแล้วนะครับ โอเคช่วยๆกันตีนะครับช็อตเนี้ย เป็นป่าที่เราต้องมาช่วยเพื่อนตีพวกไอ้พวก dark พวกมังกรนะครับ เพราะว่าป่าเนี่ยมันเหมือนเป็นหน้าที่ของป่านะครับ ประมาณนั้น เล่นป่าก็เหมือนเล่นโรมมิ่งเลยเอาจริงๆ แต่มันอยู่ในตำแหน่งป่าไง ในความคิดผมนะ ป่ามันทำหน้าที่เยอะ โอ้ย
Your hesitation will be your undoing.
เอายังไงครับช็อตนี้ EP ไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนใครเลย ใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆดันเลนนะครับ โอเคผมก็จะไปดันเลนบนให้เพื่อนนะครับ เพราะว่า ลิกเตอร์ไม่มาดันให้เพื่อนเลยนะครับ ลิกเตอร์เป็นตัวที่แบบเดินไวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ช่วยๆกันนะครับ โอเคครับ เลนล่าง โอเค เหมือนเพื่อนเราจะได้มาหนึ่งตัวนะครับ ได้มูราดมา โอเคครับ เราก็พยายามดัน3เลนมาเลยนะครับ เขาจะได้กันยากๆโห ตาย อุ้ย โดนดูด ต้องรีบออกครับ เดี๋ยวฮันเตะมาลำ โอเค แล้วก็ปา skill หนึ่งเก็บไว้นะครับ skill หนึ่งแล้วก็ถอยนะครับ พยายามปาต่อจากเขานะครับ ถ้าเราไม่มี stack เหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็เก็บ stack จากพวก creep พวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หาช็อตเลยครับ โอเคครับ UA คอแลมนะครับ ตายครับ ตายครับ แล้วผมก็น่าจะตายต่อนะครับ น่าจะโดนลำ นั่นแหละ เรียบร้อยครับ โอ้โห โอเมนตวัดไม่โดน เฮ้ย สวยเพื่อน เก็บ โอเมนเก็บมัน นั่นแหละ สวยเพื่อน แล้วโอเมนก็น่าจะตายนะครับ หรือเปล่า เฮ้ย สวยผม โอ้โห ได้2ตัว ถือว่าสวยแล้วนะครับ เอายังไง โห โดนมูราดสับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าสวยแล้ว แล้วก็พยายามมีทันแคปไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็รอครับ โอ้โห กด ulti ใส่แก๊กเฉยเลยเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนแรกผมจะกดใส่มูราดไง แต่มูราดน่าจะหลบ เอ้ย น่าจะกลับร่างเงาก่อนนะครับ ผมเลยกดไม่ทัน ยังไงครับช็อตนี้ เล่นได้หรือเปล่าเพื่อน เอา dark ไหม เอา dark ดีกว่าเพื่อน เอา dark เอา dark ช็อตนี้เอา dark เลยครับ ช็อตนี้ เราต้องรีบเอานะครับ เวลาเกมนำนะครับ พยายามกดเขาไว้นะครับ โอเค เราต้องรีบเอานะครับ ช็อตเนี้ย รีบเอา dark นะครับ ตีไปครับ ช็อตนี้ตีไป โอ้ carry ไม่มาช่วยตีนะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเค ช็อตนี้ผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะเลือดผมน้อยนะครับ แล้วมันก็ไม่ แล้ว creep ป่าก็ไม่มีให้ผมดูดเลือดด้วย ไป dark เลยครับช็อตนี้ ถามว่าปล่อย Dark เลนไหนก็ปล่อยเลนไหนก็ได้นะครับ มัน แต่ถ้าอยากให้ Dark มันเดินไปถึงป้อมเร็วๆก็ปล่อยเลนกลางก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับจะปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับ อ๋อ UA ตายนะครับ เรียบร้อย headshot มันแฟกี้ ออกแก๊กตายนะเนี่ย แก๊กตายปะไม่ตาย ตัวนี้มันอึดครับ แก๊กมันอึด โอเคครับ พยายามเก็บ stack ไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้แค่2 Thunderclap เองว่ะ แต่น่าจะเอาแค่ที่ตายอยู่ นี่ครับ พยายามเก็บปา skill 1แล้วก็เก็บ stack แบบนี้ครับ โอเค ตาย ยังไงครับช็อตนี้ ตายครับแก๊กฟันดี headshot เรียบร้อย headshot มันแฟกเกอร์ อ๋อยังไงยังไง เกือบโดนผมนะครับ ผมบอกเลย ถ้า Thunderclap ผมขึ้นนี่ผมเอาไฮเตสุดอะ ต่อไปครับ โอ้โห โดนไป 2,000 เด็กโคตรเจ็บอะ UA มานะครับ ผมต้องมี Thunderclap นะครับ ถ้าผมจะเอา carry หรือ UA อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาไม่น่าจะเดินตรงๆมาให้ผมฆ่าอยู่แล้ว มีแต่ผมต้องเดินไปหาเขานะครับ โอ้โห flick เลยอะ มันแรงจริงครับท่านผู้ชม เนี่ยดูมูราดดิครับ โดนทันแค่โดน Thunderclap ผมก็เจ็บแล้วอะ เจ็บมากนะครับ ถ้าไม่ได้ออกกันเวท กันแบบ Tulen อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวพยายามเก็บ stack ไว้แบบนี้นะครับ โอเค เอา Dark เลยเพื่อนช็อตเนี้ย เอา Dark ก็น่าจะจบได้เลยนะครับ โอเค เหมือนเขาจะเช็คพุ่มนะครับ โอเค เหมือนแก๊กจะเดินมานะครับช็อตนี้ แต่แก๊กไม่น่าจะแย่งเราได้นะครับ เหมือนโอเมนเราไปข้างบนด้วยนะครับ โอเค ได้ Dark นะครับช็อตนี้ โอเค สวยครับ แก๊กตายปะเนี่ย แก๊กตายครับ เรียบร้อย โอ้โห โดน UA โดน skill UA นะครับ เมื่อกี้เกาะผมหายเลย เข้มผมก็จะปล่อย Dark เลนกลางเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รีบจบเกมนะครับ ถ้าปล่อยเลนข้างเนี่ย Dark มันจะเดินนานนิดนึงนะครับ เดินเร็วไม่เท่าเลนกลางนะครับ ประมาณนั้น เรียบร้อย โอเมนผมเข้าไปตายนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะมาป้อมเลนบนให้เพื่อนนะครับ โอเค จังหวะนี้เพื่อนบวกนะครับ เอายังไงครับช็อตนี้ โอเค ตายครับ หยานตายครับ เรียบร้อย headshot แจะแจะแจะโอ้ย เจ็บนะ เอายังไงครับช็อตนี้ ฝั่งเขาเหลือ2ตัวนะครับ ฝั่งผมเหลือ3ตัว มูหลานน่าจะตายครับ ไม่น่ารอด โอเค เฮ้ย ตาย โอเค ตายครับ เฮ้ย จบแล้วเฮ้ย จบไม่ได้เหรอ ก็พยายามมอง map ไว้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมูหลาดเขาแหลมมากเลยนะตายครับ เรียบร้อย โอเคน่าจะจบนะครับ
To seize Kunlun?
จบครับตีป้อมครับช็อตนี้ตีป้อมลิกเตอร์มาช่วยตีป้อมหน่อยเพื่อน ตีป้อมครับช็อตนี้ตีป้อมครับ ตีป้อมครับเกมชนะที่ป้อมนะครับ สวยครับผม โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็มีคนกดติดตามผมเยอะมากเลยครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม